เราก็จะดึงให้ดูเนาะ นี่ อู้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแชร์วิธีการขยายพันธุ์โรสแมรี่แบบง่ายๆกันค่ะ เทคนิคที่เราจะนำมาฝากในวันนี้นะคะก็คือเทคนิคการ layering rosemary นะคะหรือว่าการขยายพันธุ์โรสแมรี่โดยวิธีการวางกิ่งเขานอนราบกับพื้นดินนะคะให้รากเขางอกนั่นเองนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะทราบเทคนิคนี้นะคะเป็นเทคนิคที่ง่ายๆนะคะแต่สำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะคะว่าวิธีการ layering คืออะไรนะคะ layering ก็คือการทำให้กิ่งพืชนะคะเกิดใหม่ในขณะที่ยังอยู่บนต้นแม่นั่นเองนะคะค่ะก่อนที่เราจะบอกวิธีการทำนะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาดูดอกโรสแมรี่นะคะช่วงนี้ก็คือช่วงของโรสแมรี่บานนะคะดอกเขามีสีม่วงนะคะหอมละมุนมากๆเลยค่ะสายพันธุ์นี้นะคะเป็นสายพันธุ์แบบเลื้อยนะคะจะเห็นได้ว่าเขาเลื้อยราบไปกับพื้นอย่างนี้เลยนะคะวิธีการ layering หรือว่าวิธีการขยายพันธุ์แบบนอนราบไปกับพื้นดินนะคะก็เราก็จะใช้สายพันธุ์แบบเลื้อยนี่แหละค่ะซึ่งขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ต้องโน้มกิ่งเขานอนราบกับพื้นนะคะถ้าเกิดเป็นแบบทรงพุ่มเนาะแต่ถ้าเป็นแบบเลื้อยนะคะเขาก็จะมีนิสัยนะคะเลื้อยไปตามดินอยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นนะก็จะช่วยให้รากเขางอกได้ง่ายๆเลยนะคะการทำนะคะเราก็จะทำในช่วงฤดูฝนนะทุกคนค่ะทุกคนวิธีการ layering ของเราก็คือนะคะนำโรสแมรี่นะคะกิ่งของเขาเห็นไหมคะวางนอนราบไปกับพื้นเนาะแล้วก็นำดินกลบนั่นเองนะคะพอดินกลบได้ประมาณ2อาทิตย์นะคะรากเขาก็จะงอกออกมานะทุกคนมาดูรากนะคะรากที่เราจะ เอาไปปลูกนะคะเห็นไหมคะ รากของต้นโรสแมรี่นะคะก็ เขานอนกับพื้นนะคะพอเจอน้ำฝนนะคะเห็นไหมคะแบบนี้ เราก็ดึงเขานะคะดึงออกมาก็จะมีรากแบบนี้นะคะรากเต็มไปหมดเลย ก็คือไม่ต้องไปซื้อเขานะคะเสียสตางค์ ก็แยกปลูกเลยนะคะ เห็นไหมคะรากเขาเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน ก็มี โรสแมรี่นะคะที่เราสามารถจะนำไปปลูกได้เลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะแบบเลื้อยนี่นะคะ ต้นแบบนี้พอเราเอาไปปลูกนะคะเขาก็จะกลายเป็นต้นใหญ่แบบนี้นะคะก็จะเลื้อยนะคะคลุมดินสวยๆแล้วดอกเขาก็สวยมากด้วยค่ะ เราได้หลายต้นเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูนะ เอาตรงนี้แล้วกันเนาะเห็นไหมคะ เราก็จะดึงให้ดูเนาะ นี่ อู้ นี่ไงคะทุกคน รากบึ้มมากเลย ก็คือเดี๋ยวเอากรรไกรมาตัดให้ดู พอเราเห็นรากแล้วใช่ไหมคะอย่างนี้ เราก็จะใช้กรรไกรนะ กรรไกรตัดกิ่งแบบนี้ เห็นไหมคะรากออกมาตรงนี้แล้วเราก็จะตัดไปเลย ตัดประมาณนี้เนาะ อ่ะ นี่ไงคะดูรากสิทุกคน ก็เอาไปวางปลูกอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะรากแบบนี้ขุดดินวางปลูกเขาก็เกิดแล้วค่ะ เอาดูอันนี้กิ่งนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราดึงให้ดู หนึ่งสองอ้าว นี่ไงดูสิ โอ้โห ดูรากสิทุกคน ต้นโรสแมรี่นะคะ free plants นะคะ ไม่ต้องซื้อเขาเลยนะคะพอเห็นรากปุ๊บใช่ไหม เราก็ตัดชึบเลยค่ะ นี่ไงก็ได้ต้นโรสแมรี่หนึ่งต้นนะคะถ้าไปซื้อเขานะคะก็ราคาค่อนข้างแพงนะทุกคนวิธีนี้นะคะช่วงหน้าฝนนะเวลาเขานอนกับพื้นอย่างเงี้ยก็ลองสังเกตดูนะคะ แหวกแหวกดูก็จะเห็นโรสแมรี่ต้นเล็กๆนะคะเกิดเยอะแยะเต็มไปหมดแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีนะคะในการขยายพันธุ์โรสแมรี่นะคะแบบง่ายๆเนาะ ยังไงถ้าทุกคนมีต้นแม่ของโรสแมรี่นะคะก็อย่าลืมลองไปหาดูนะคะใต้ต้นแม่เขานะคะอันนี้ก็สายพันธุ์แบบเลื้อยเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะในการปักชำ พามาดูอีกต้นหนึ่งเห็นไหมคะ ต้นเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวลองถอนดูจะมีรากไหม โอ้ อุ้ยนี่ไงคะ รากเขาเห็นไหมคะง่ายๆแบบนี้เลย ลองดูต้นนี้บ้างนะ นั่น อยู่ตรงนี้นะคะข้างๆเนี่ยเห็นไหมเราว่าเขามีรากแล้วแน่นอนเลย เอาละค่ะเดี๋ยวเราพามาดึงดูนะว่ามีไหมหนึ่งสองสามอ่ะโอ้โห ดูรากสิทุกคน รากใหญ่บึ้มมากเลย น่าปลูกมากๆเลยค่ะอันนี้ก็คือ ได้ประมาณ100 กว่าต้นเลยนะเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเขานะต้นหนึ่งก็ ราคาแพงมากเลยนะคะอันนี้ก็คือเราได้ประมาณ50ต้นแล้วนะคะดึงไป <laughs> ก็ทยอยดึงไปเรื่อยๆนะคะทุกคนมีเวลาว่างก็มานั่งดึงโรสแมรี่นะคะมาขยายพันธุ์เนาะ ดึงแบบนี้เลยเห็นไหมคะโอ้โห อะไรมันจะง่ายปานนี้ ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะคะ วิธีการขยายพันธุ์โรสแมรี่ค่ะแบบง่ายๆค่ะทุกคนหลังจากเราได้รากนะคะของโรสแมรี่นะคะได้มาหลายต้นนะคะเราก็จะนำต้นเล็กๆของเขานะคะไปปลูกลงดินเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมาอัปเดตว่าเราปลูกโรสแมรี่นะคะกี่ต้นนะคะที่เราขยายพันธุ์โดยการวางนอนราบกับดินแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาอัปเดตนะคะต้นโรสแมรี่นะคะที่เราเพิ่งปลูกไปเนาะที่การขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะคะของต้นโรสแมรี่นะที่เราทำให้ทุกคนดูเนาะก็นำเขามาปลูกนะคะลงดินแบบนี้เลยนะคะตอนนี้นะคะก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะตอนที่เราดึงรากมานะคะรากเขาก็เยอะมากๆเลยนะทำให้ปลูกง่ายแล้วช่วงนี้เป็นฤดูหนาวด้วยนะคะก็ทำให้แบบว่าไม่ต้องรดน้ำบ่อยเนาะต้นเล็กๆนะคะ ปลูกตรงขอบๆข้างๆตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้เขาขยายเป็นกอใหญ่ๆนะทุกคนนี่ไง ก็ใกล้ๆกับโขดหินตรงนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะแห้งแล้งเนาะแถบนี้ เราก็เลยอยากจะ ปลูกต้นอะไรนะคะที่จิงโจ้นะคะไม่กัดกินนะคะต้นไม้เราเพราะว่าตรงนี้เป็นทางผ่านของจิงโจ้เนาะอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะตอนนี้เขายังเล็กอยู่เนาะ เราก็ปลูกทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคะทุกคนเห็นไหม นี่ไง ก็เอารั้วมากันจิงโจ้นะคะไม่ให้เขามากัดกินเนาะ ข้างล่างนี่ก็เป็นแล้วนะ ก็ปลูกลงดินได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ห่างกันสักประมาณ50 เซนเนาะได้มาฟรีๆเลยนะคะโดยขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะคะถอนรากถอนโคนเข้ามาปลูกเลยเนาะทุกคน วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะว่าเราปลูกไว้ตรงไหนก็ปลูกไว้ตรงนี้นะคะ ตามข้างๆนี้นะทุกคนเห็นไหม ก็จะให้เขาแบบแตกกอใหญ่ๆนะคะในอนาคต ตอนนี้ต้นเขาก็ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้เป็นแล้วนะนี่ต้นนี้ ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะง่ายสุดๆไปเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นดงโรสแมรี่นะคะในไม่ช้า โรสแมรี่นะคะก็เป็นสมุนไพรนะคะนำมาทำชาก็ได้นะคะนำมาทอดผัด ต้มนะคะได้ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ก็หอมสุดๆไปเลยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่า หญ้าก็ขึ้นด้วยเนาะนี่ไงเห็นไหมคะ ตรงนี้โรสแมรี่แล้วก็ประมาณ80ต้นได้นะคะที่เรา ดึงนะคะถอนรากถอนโคนเขามาปลูกนะคะทุกคน ก็แยกได้ประมาณ80ต้นเลยไม่น่าเชื่อเลยนะคะ คือ ประหยัดงบในกระเป๋าเราได้เยอะเลยนะ นี่ค่ะทุกคน ต่อไปก็จะมีดอกสีม่วงๆนะคะ ในฤดูของเขาเนาะเราพาทุกคนไปดูโรสแมรี่ที่ออกดอกแล้วละกันนะแค่ทุกคนนี้ก็คือต้นโรสแมรี่นะคะที่เราปลูกลงในกระถางนะคะทรงเอิญแบบนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็กำลัง นะคะกำลังออกดอกให้เรานะคะ ดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ดอกเขาสวยน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมโชยมานะคะ เวลาเราเดินเข้าบ้านนะคะ กลิ่นของเขานะคะ กลิ่นน้ำมันของเขานะหอมสุดๆไปเลยค่ะ เวลานะคะตัวเรามาสัมผัสนะคะ โรสแมรี่นะคะ เราก็จะได้กลิ่นอ่อนๆของเขานะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ทำให้เรารู้สึก ผ่อนคลายมากๆเลยนะ นี่นะคะ ดอกเขาจะออกตรงปลายๆอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ออกดีนะคะ ก็รอให้ถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิก่อนเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่หน้าบ้านเราเอง ก็ปลูกใส่ในกระถางนะนี่ก็โรสแมรี่เหมือนกันนะคะ ก็กำลังออกดอก เห็นไหมคะทุกคน นี่เลย อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะคะ วันนี้ลมแรงมากๆเลย ก็จะพาทุกคนมาดูนะคะว่าโรสแมรี่นี่ปลูกง่ายสุดๆไปเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบกลิ่นหอมนะคะ แบบสมุนไพรนะคะ เราแนะนำเลยนะคะโรสแมรี่ ปลูกได้ไม่ยากเลยนะคะ ปักชำก็ง่ายด้วยนะคะ หรือว่าจะขยายพันธุ์แบบที่เราทำนะทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ก็ประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์เราได้เยอะเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรา ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ กับดอกโรสแมรี่นะคะ สวยๆ เราเจอกันใหม่นะคะทุกคน